สรุปผลการดำเนินงานตามประเด็นการตรวจราชการ กรมการพัฒนาชุมชน ประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมหาสารคาม ดำเนินการขับเคลื่อนตามประเด็นตรวจราชการดังนี้
ประเด็นที่ 1 การดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน ปีงบประมาณ 2569 จังหวัดมหาสารคามได้รับเป้าหมายหมู่บ้านต้นกล้ารวมทั้งสิ้น 26 หมู่บ้าน แบ่งเป็น 2 กลุ่มได้แก่ หมู่บ้านแพร่ระบาดที่พัฒนาสู่ต้นกล้าจำนวน 13 หมู่บ้าน และหมู่บ้านป้องกันระดับ A อีก 13 หมู่บ้าน โดยให้อำเภอดำเนินการตรวจสอบรายชื่อและนำเข้าข้อมูลให้แล้วเสร็จ ภายในวันที่ 25 ธันวาคมนี้ พร้อมเดินหน้าตรวจสุขภาพกองทุนแม่ทั้ง 411 แห่ง ให้ครบถ้วนภายในเดือนกุมภาพันธ์ 2569 เพื่อยกระดับกองทุนให้เข้มแข็งต่อไป
ประเด็นที่ 2 หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง จากการตรวจสอบฐานข้อมูลย้อนหลัง 4 ปี ตั้งแต่ปี 2564 ถึง 2567 พบว่าจังหวัดมหาสารคาม มีหมู่บ้านเป้าหมายรวม 474 แห่ง ซึ่งขณะนี้ได้ดำเนินการตรวจสอบความถูกต้อง และบันทึกในระบบครบถ้วนสมบูรณ์ เพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น จังหวัดขอให้อำเภอทบทวนและปรับปรุงคำสั่งคณะทำงาน ภายในวันที่ 15 ธันวาคมนี้ โดยเน้นการมีส่วนร่วมของผู้นำชุมชน และบูรณาการร่วมกับ 7 ภาคีเครือข่ายอย่างจริงจัง
ประเด็นที่ 3 การบริหารจัดเก็บข้อมูลจปฐปี 2569 เรามีเป้าหมายการจัดเก็บข้อมูลจปฐปี 2569 ทั้งหมด 223,018 ครัวเรือน โดยจังหวัดได้เริ่มคิกออฟประชุมชี้แจงแนวทางปฏิบัติไปแล้ว เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายนที่ผ่านมา พร้อมทั้งการรณรงค์เชิญชวนการให้ข้อมูลจปฐและเริ่มดำเนินการจัดเก็บข้อมูล เพื่อให้ได้ข้อมูลที่มีคุณภาพ และจะดำเนินพิจารณาคัดเลือกหน่วยงานดีเด่นจำนวน 21 รางวัล เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจ และยกย่องเชิดชูเกียรติต่อไป
ประเด็นที่ 4 โคกหนองนา พัฒนาชุมชน จากการติดตามผลการดำเนินงานในแปลงพื้นที่กว่า 1,369 แปลง ประเมินแล้ว 1,354 แปลง โดยมีระดับ A 591 แปลง ระดับ B 672 แปลง ระดับ C 86 แปลง และรอการประเมิน 15 แปลง สำหรับประเด็นข้อบกพร่องเรื่องการปรับรูปแบบที่ดินที่ไม่เป็นไปตามแบบจำนวน 5 แปลง ขณะนี้ได้ดำเนินการแก้ไข โดยทำหนังสือรับสภาพหนี้ครบถ้วนทุกแปลง ส่วนครุภัณฑ์ทั้ง 6 รายการ เช่น เครื่องผสมอาหารสัตว์ และเครื่องสับย่อย สามารถใช้งานได้จริงตามวัตถุประสงค์ โดยมีการบริหารจัดการให้กลุ่มเป้าหมายยืมไปใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่า สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมหาสารคาม มุ่งมั่นขับเคลื่อนงานตามนโยบาย เพื่อสร้างเศรษฐกิจฐานรากที่มั่นคง และชุมชนที่เข้มแข็งอย่างยั่งยืน